สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาไหว้พระที่คาสมาค่ะเอ้ยคาสมาอยู่นปา่าปล่าป้าเป่าตัวฟุตเรี่คีมาสต์ป,ป้าป่าทนเดียถืออะไรเนี่เนาะถืออะเตอะถ่อาะเตอะกัละ パパ、うん、も撮ってママにやるから、うんうん、ビデオを撮ってるから待ってそのまま大丈夫、うん、で手洗ってあとは飲もないの、うん、飲めるじゃないの病気に飲むようにお願いします ตามประเพณีของญี่ป nice> ุ่นค่ะให้เสร็จแล้วพ่อเขาก็จะเอาของไปคืนพ่อป้ามามาโดโกมาเต๋อเนาะปีใหม่เราจะมาองไหว้ทุกปีค่ะที่คาซามาค่ะเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เป็น คาซาม่าย <anto government> ินจ่าที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นวันปีใหม่ทุกคนก็จะมาไหว้กันที่นี่ค่ะสวยงามมากนะคะก็จะมีร้านค้าร้านขายของตามประเพณีปีใหม่ของญี่ปุ่นนะคะ คนที่คนแต่งตัวสวยๆย,ยส่กิโมโนสภาพร,บรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากก็พามาไหว้พระขอพรปีใหม่ขอให้ fc ของเราแล้วเพื่อนๆของเราเป็นองนี้แต่ความสุขความเจริญเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะคะ ก่อนเข้ามาเราต้องคำนับก,ก่อนเพามีสัญักษิ์ิย์เก่าอยู่ทั้งสองขา,า,านงนะค่ะขาึ้นข้าจน้างในก็จะเป็นอันไงมีๆๆนะคะขึ้นข้างขดได้ปะวเดี๋ยวปกะ้่าสุ่ส

เป็นการสดสิน้นวิธีทำนะคะดูพี่น้องค่ะต้นไม้นี่สวยมากเลยค่ะเชี่อนีงสักน่าสริบกุยต่ำเหมือนเนี่ยขบวนอิริจะไหนกนด้ยตกปลาเพื่อเอาเป็นสริมงคลองโลนี่ค่ะ Ah ini apa? Coba kita cek dulu deh. Hmm, naga-naga turunnya juga. Foto, terima kasih. Ini, terima kasih

เี่อ,อมาแด้วันนี้อยู่วิดีโอเด็กกับเกไทยเป็นอย่างนี้เลยค่ะเรามาไหว้พระปีใหม่ขอพรจพากพระเพื่อการทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองนะคะโอ้นีเดือดไดอุ่นสดไดยครืองยรูด้วยว เราจะมาเสียงเันซีญี่ปุ่นกันค่ะเนี่ยก็ฝากคุณเสียงเันซีญี่ปุ่นกัน,น กคจิจะไหนเนาะกระเป๋าโอคเน่งโคจินี่ให้เปลี่ยนนี่ให้เปลี่ยนงเอาผู้ยีเดยดให้เปลี่ยนนะชดดกมา

bang mama hati bang papa nam bang

うんいいことになる<ぐ>どうなってるかな今年楽しみだねうんいいめろうん病気治る待ってる人来る 納得したものが出てくる。うーん。鍋、ね。旅立ち触ります。結構多い。喜び事多いだって。喜ぶ多い。うん。正し正直。

ごめ、ねねうん、ごめ、うん、ごめん、ご <laughs> めん,、うん、ごめ、ねねうん、ごめん、ねめん、ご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 めん、 เป็นวิธีที่<ด>เราจะต้องทำทุกปีของปีใหม่นะคะมาวัดทำบุญแล้วก็เสียงเสียงซีแล้วก็พอได้ใบซีซีมาแล้วเราก็จะเอามามัดใส่นี้นะคะแล้วเ,นะเ,เชือกไว้ให้สิ่งจกนนักสิง่นนงนํำพรหรือว่านํำของทุกอย่างที่เราขอให้มาถึงนะจากมามายหดือ่า เสร็จแล้วดูซิคะพี่น้องค่ะชาวญี่ปุ่นเขาก็จะพข้มใจกันมาทำอย่างนี้ก็เหมือนประเทศไทยเราแต่ดูที่เขาสวยงามกายนะคะเป็นอะไรที่สวยงามเป็นความอาของป้าป๋าโนะ<ะ>คดนานิคิดูดูฮะคุจิ ต้นนี้จะเป็นดอกไม้สีม่วงจะย้อยลงมาเหมือนดอกคูนบ้านเรานะคะอืมคือเป็นต้นที่แบบโอ้โหนานมากหลายร้อยปีมากนะคะเป็นต้นใหญ่มอกมีสองต้นกู้กันค่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะจับนะคะปีนี้เป็นปีงูนะคะของญี่ปุ่นเป็นงูใหญ่นะคะ นี่ทางออกเราก็จะมาอันนี้เป็นม้าเทวดานะคะนี่ก็เป็นทางออกอเวลาเข้าเราเข้าประตูนะคะเป็นภาพบ,บรรยากาศนี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะแต่วันนี้เป็นวันที่สิบสองของของปีนะคะ วันที่สิองของปีใหม่นี้ค่ะปีปีสอนะคะ2025ญี่ปุ่นค่ะงั้นเอาแค่นี้ก่อนนะคะจะยาวเกินไปสว,ส,สวัสดีค่ะ่าเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะสวัสดีค่ะ